แค่ตัวตัวนี้ไปอ่ะ
ใช่ครับโอ้นั่นครับพี่น้องผึ้งเช็ดอยู่ข้างในนั่นเดี๋ยวตัวลงอีก ไปโกโก้ แต่พรานต้นบอกว่าฟันธง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เห็นบอกนะไอ้เห็นบอก
อยู่ครับ ควักสด
ทำเป็นเล่นครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับทีมงาน หมาเหล็กใน พวกเราก็ มาตามผึ้งนะครับหลังจากที่หยุดไปหลายวัน <laughs> เจ็บตามาก ก็มาดูทุ่งนี้นะครับนี่เป็นวันที่สองแล้วที่มานะครับมาเมื่อวานฝนตกไล่ <laughs> ไม่เจอนะครับไปมุ่นก็ไม่เจอก็มีตัวกินอยู่นะครับหลายตัว ใช่ปะ
นะครับ
โหครับเดี๋ยวให้พี่น้องดูก่อน ก็ดูตัวกันอยู่นี่นะครับ หวังว่าจะเจอรังนะครับ นี่ครับโอ้
ไอ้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 
ใช่ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเนี่ยแต่ตัวตัวนี้ขึ้นไปอ่ะเนี่ยตัวตัวนี้ตัวตัวนี้ตัวนี้ไปนะเสร็จแล้วนะให้หมด
ใช่ครับ ผมบ่เห็นโอ้นั่นครับพี่น้องผึ้งเช็ดอยู่ข้างในนั่นเด้อ มันสิไปแล้วนะครับ อีกตัวก็กินอยู่นี่นะครับนี่เดี๋ยวลุ้นกันเบิ่ง หวังว่าพวกเราจะเจอนะครับวันนี้นะครับผึ้งนะครับขอสักหนึ่งรังใหญ่ๆต่ำๆนะครับพี่น้อง ไป ไปลุ้นกัน หลังจากที่เราดูกันอยู่เมื่อกี้นะครับเหมือนว่าผึ้งเนี่ย จะไปทางนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวเราตามไปดักทางมันฝั่งนู้นนะครับมันมีสวนปาล์มอยู่นั่นนะครับ เดี๋ยวไปดักดูตัวฝั่งนู้นดูนะครับเผื่อมีดอกไม้ ถ้าจะตามตูดมันไปมันยากครับมันต้องเดินผ่านทุ่งไปนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปดูดอกไม้ฝั่งนู้นกันหวังว่าเราจะเจอตัวลงอีก ไปโกโก้
โอ้เมียนเมียนไอ้
ตอนนี้เราได้ข้ามทุ่งมาแล้วนะพี่น้องครับ
ต้นฟันธงให้
ก็ มายืนส่องเอากล้องส่องเลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
พรานต้นบอกว่าฟันธงว่างั้นผมส่องไปครับ
ผมเห็นเป็นสิบเลย
ทิวนั้นนะครับมันเหมือนมีตัวขึ้นครับพี่น้อง
ผมเห็นเป็นสิบเลย
แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นผึ้งหรือเปล่าแต่พรานต้นบอกว่าฟันธง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแน่ใจครับ
แมงภู
ถ้าไม่ใช่ ตดพี่หนุ่มเลยครับ ถ้าเจอ
<laughs> มันมันเป็นอย่างนั้นดิครับ ถ้าไม่ใช่ตอดผมเลยว่างั้น โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันถ้าเกิดเป็นผึ้ง เจอผึ้งมีรังผึ้ง อาจจะได้เห็นพรานต้นตีผึ้งคนเดียวนะครับเพราะผมเข้าใกล้ไม่ได้เพราะผมยังไม่อยากให้ตาโดนควันนะครับพี่น้องครับตามันอักเสบติดเชื้อนะครับเดี๋ยวจะนั่งดูอยู่ใกล้ให้กำลังใจพรานต้นเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจริงหรือเปล่า
จริงครับ
ไป ตอนนี้เรากำลังเดินไปดูผึ้งนะครับพี่น้องครับพรานต้นบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมให้สัก แปดสิบนะครับ แต่มันก็ ตัวผึ้งแหละนะครับที่มันบินขึ้นนะครับ เราก็ต้องเผื่อด้วยนะครับ บางทีมันอาจเป็นแมงภูอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้ ร้อน เหนื่อย โอ้ อยู่ข้างหน้านู่นนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน อะไรครับ มันคืออะไร ฮะ นกคุ้ม
ม้วนมัน
ขอให้ใช่ ใช่อย่างที่คุณคิด แต่ทิศทางมันก็นี่แหละนะครับ อาจจะ
บินขึ้นบินลงอยู่เลย
แม่นแท้บ่ คักๆเลย
เห็นไหมมีกวดอะไร
โอ้มันคือโลมใช่ไหม ผมก้าวขาแทบสิบ่ออก
ตรงตรงน้อยเป็นหลักเป็นเดือน
เข้ามาแล้วบอกว่าแม่ทรงน้อยแท้สั้นวะ
เดี๋ยวตัวตัวเนี้ยมัน คือบอกกูละไอ้เห็นบอก อ๋อแม่มันอยู่ในนี้ที่ล่ะ แม่มันคือบินขึ้นนี่ไรที่เราอยู่ตรงนี้
มันโค้งขึ้นซื่อๆ ผึ้งอยู่นั่นแหละ
โอ้หางใหญ่อยู่ไอ้โอ้
เสยครับ
โอ้ แก
โอ้ท่าผมเด๋
โอ้หางโอ้ยมีอะไรหมดเลยเนี่ย
เสย
เพิ่งหมูเฮ็ดหังเพิ่งหมูเฮ็ดหังดิ เพิ่งหมูเฮ็ดหังดิ
โอ้ ย่านเมียนอยู่ครับ โอ้ท่าทางผึ้งสิบ่เฮ็ดหังเด้อครับเนี่ย เบิ่งคอหน่อยแหม่ ผมว่ามันถอนิ้วก้อยจริงๆนะ เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ ผึ้งบ่เฮ็ดหัง
เอาเองเลย
ก็ปล่อยไว้เนี่ย
เนาะปล่อยไว้เนาะไม่ต้องกวนมันหลงเนาะ
เอากับสิบ่ได้อะไรนะครับพี่น้องครับมันน่าสิบ่เฮ็ดหังนะหรือว่ามันเฮ็ดหังน้อยกว่าตัว ผ่านต้นจกสดเบิ่งดู จกสดเบิ่ง
เอาแท้บ่
แท้เอาถุงมือมาบ่โอ้เดี๋ยวให้พานต้นควักสดเบิ่งนะครับว่า
เอามา
มันสิเป็นแบบใดนะครับ มันเหมือนผึ้งบ่ได้เฮ็ดหังครับพี่น้องครับ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวให้พานต้นรูปเบิ่งนะครับ ไป ไปเตรียมตัวข้างนอก เราต้องหนีไกลๆนะครับ
ได้เลย
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวให้พรานต้นไปจกสดเบิ่งนะครับว่ามีรังหรือเปล่าผมจะหนีไกลๆ
เออ มีรังไหม มีรังไหม โอ้ไม่มีครับ เพิ่งจะมี ดังขาวๆครับ ไม่มีอะไรเลย นี่ครับ นิดเดียว ทำเป็นเล่นครับ ไปครับ เอา ลืมเอาผมแล้วครับ เสร็จละไอ้หนุ่ม ครับ มาครับ <laughs> ดูดูดูพี่หนุ่มครับ <laughs> ไม่มี
เนี่ยนะครับ
ไม่มี ดูแก เสียหมอบ
เอ้
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
บ่มีหังจากหน่อยเลย
เมียน
โอ้ตาย
เข้าจานนี่แหละทางทางมันกำลังใส่ด่างเขา
โอเคครับ
แต่มันไม่มีตัวอะไรเลย
เดี๋ยวเรา
ดีแล้วที่ ที่เราตัดสินใจ ไม่ใส่ควันครับ
เดี๋ยวเราจะต้องรออีกสักสิบกว่าวันนะครับพี่น้องครับเพราะว่าผึ้งมันไม่ทำรังนะครับ ก็ไม่ใช้ควันไม่หนีนะครับผ่านต้นไปรูปดูแล้ว แจ๋วไปเลยเดี๋ยวไปตามรังใหม่ครับไปดีไม่ดีดูแค่นี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับมีอะไรคอมเมนต์บอกกันได้ส่วนพรานต้น ติ๊กต็อก นะครับ ไปครับ